อันนี้ลูกกันไอ้น้องน้อย
น้องน้อยตัวอ้วน
เออน้องน้อยที่ไอ้ตุ้มนี่แหละน้องน้อยมีลูกอยู่สองคน
เออ
กับบักทอบนี่ก็วิทย์ตายน่ะสองคน
อืม
เอาปิดแล้ว
อืมเอาเลยเอาเลยสองอัน
อีตุ้มก็มีลูกสองคน บักเจก็พี่ น้อง
อืม
ยิ้มยิ้ม อีนุชหนึ่งก็มีลูกสองคน นุชอยู่นครพนม อีเบนจีกับบักอาตี สองคนคือกัน
ปักต้อมไม่รู้อยู่คนปักต้อม
ต้อมไหน
ต้อมไปได้ฟองไม่ได้แดง
บักต้อมนี่มีลูกสองคน ลูกผู้ใหญ่นี่ว่ามันได้ เริ่มเคยแล้วบ่ได้ผัวแล้วบ่
อืม
อยู่แถวบ้านอย่างบ้านหนองยุ่งนี่ไหม
อืม
มาเรียนอาชีวะอยู่นี่แหละ เอาไปมาเรียนมาจบจ้ะ เอาผัว บัดนี้ลูกสาวลานี่ ที่ยังอีแมวอีแมวนี่ ก็อยู่พุ่นละอยู่อำเภอชนบท
บี้
กับอัน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ว่าไงล่ะ ว่าเนี่ยบอกต้อมกับเมียกับเศร้าเลิกกัน
ผู้ใดอีกผู้หนึ่งก็คือลูกสาวหลาไอ้ไปแดงไว้ที่เราเลย
อีบี
น้องบี้อ่ะ
อีบีก็ได้ลูกสองคนสองพอ
แสดงว่าหัวซ้ายหัวหวานนางนั้นไม่แดงลูกไอ้บี้สิ
แม่นใจจอยบอกใจจอย
อืม
หน้าแหลมแหลมบักดำดำว่าแม่
แม่อืมอืมอืมแม่
บักผู้เก็ต
โอเค ตั้งเสนอโอเคนะ
งอนไปงานอยู่ภูเก็ต
อืม แม่เฒ่าเการักกับมีแล้วนี่เนี่ย แม่บอกเอาเอง เการัก เพราะในร่างอย่างร้ายหลายในร่างกายกันเลย
คอยว่าเจ้าจะไปกินไปซื้อตำบักหุ่งเจ้าจะไปซื้อตำบักหุ่งว่า
ที่เหลือ
คอยกระตาเจ้าอยู่ว่าเอาก็ไปเห็นยางกับไปยักเดียว
อืม ต้องกินข้าวถึงว่า
กินเยอะพอดี ไอ้ ไปเส้นเอาไปเอาต้นเอาตัวแรกเขาแล้วเนาะ
อืม
ให้เขาให้50 บาท
ได้จานหนึ่งก็เลยแบบ
ได้จานหนึ่ง น้ำก็บ่ได้กินอยู่
เรียกกว่าหน้าไหมจะได้ลงมาไป
อ๋อบ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยว
เอาเปิดแล้วเด้อเห็นน้ำ คนก็หลายคนก็หลาย
ญาติกันซื้อญาติกันเข้าห้องน้ำ นี่มันหยุด3 มื้อ แต่ไม่เทศกาลยังสิหลายกว่านี้ไว้เงี้ย
บางครั้งก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะ
แม่น